เดี๋ยวเราจะไปนั่งแท็กซี่ที่ เวียดนามกัน เออจะเป็นยังไง
เขาอยากเห็น feel ที่แบบบีบแตรจังสันต้องนั่งมอไซค์
เออ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแท็กซี่ที่เวียดนามกันนะครับ Thank you
เขาจะมีเลขเสาบอกอยู่นะคะ 11 12 เนี่ย
เรานัดเขาที่เสาร์ที่ 11
นี่
เสาร์นี้เสาร์นี้ อันนี้ที่ผมเรียกมาเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะ 299,000 ดอง
400กว่า
ประมาณ 400 กว่าบาทเกือบ 500 อันนี้เป็นหน้าสนามบินที่สนามบินหน่วยใบนะครับ อยู่ที่ฮานอยนะครับ เวียดนาม
เขาอยากใส่ชุดเป็นสาวเวียดนามแล้ว
เขาเรียกชุดอ่าวใดปะ
บอกชุดประจำชาติเวียดนาม
ใช่ใช่
เขาเอิ้นชุดประจำชาติเป็นบ่
ใช่ใช่
เขาเตรียมมาอยู่ มารอบแรกเราซื้อไว้เผื่อไง
<laughs>
มารอบสองเราไม่ต้องซื้อเราเอามาเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ รอแท็กซี่ก่อน
ถ้าเขาใส่ขึ้นเครื่องให้ตัดสีงาม
นี่เป็นแอร์ไปเลย <laughs> Xin chào
สิเจ้า
เอาดาวถือนี่ให้ด้วย เอาเลย โอเค ฮานอยซากา Hotel โอเค มาครับ อันนี้ อุ้ยรถกว้างดีอ่ะ เออ นี่
อ๋อ พวงมาลัยเขาอยู่ฝั่งนี้ลูกเขาอยู่คนละฝั่งกับบ้านเราพวงมาลัย
พวงมาลัยเขาอยู่ซ้าย Xin chào
Xin chào Cảm ơn
<laughs> อันนี้เป็นสนามบิน นี่นะครับ บรรยากาศสนามบินที่กรุงฮานอยนะครับ เวียดนาม หน่วยใบ หน่วยใบ International Airport มาครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆฮานอย
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พัก เดี๋ยวเราจะรีวิวที่พักให้ทุกคนดูค่ะ
เออ มันนี่คือเสียงแหบเนาะที่รัก
เสียงพี่จิน แตงโม แตงโม แตงโม
เดี๋ยวนะ
เสียงเซ็กซี่ค่ะ
เออ เออ เสียงนี้ก็ไม่ก็แปลกดีนะดาวไม่ค่อยคุ้น
บอก แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆหวานๆฉันรับประทาน
คนขับงงอ่ะ อุ้ยพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยดาว อันนี้อยู่ที่ฮานอยนะครับ เวียดนาม
เอามาติดได้หรอรถเนาะ
เออ
หรือว่าเพื่อนออก
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปในเมืองนะครับ เขาเรียกโอทาวอยู่ที่กรุงฮานอย ชอบสนามบินเขาเนาะมันไม่ซับซ้อน
อืม
คือมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มันเดินออกมาก็จะ
เดินออกมา
หาจุดรอรถได้สะดวกมาก ตอนนี้เขาจะมีด่านเก็บเงิน ก็เหมือนอะไรนะ เหมือนสนามบินที่บาหลีป่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องมีค่าเข้าออก คือบรรยากาศในโอทาวนะครับที่ฮานอย
ถึงแล้วเหรอ
ดาวกำลังมองหาของกินอยู่
ของกินเยอะมาก
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Thì còn đoạn nào cần phải giảm nữa không?
อันนี้เป็น บรรยากาศใน กรุง ฮานอย นะ
Chúng tôi có tin từ cộng tác viên Trấn Hải, anh cho biết rằng 3 xe gặp sự cố trên cầu Vĩnh Tuy đã nút thắt cổ chai.